คนฉลาดจะใช้ปัญญาและหาข้อมูลก่อนที่จะเชื่ออะไรสักอย่างเพราะความเชื่อที่ปราศจากเหตุและผลมันคือความงมงายเรื่องราวของอัครทูตสวรรค์ที่ตัดสินใจลงมาจากสวรรค์เพื่อจะช่วยเหลือมนุษย์จากคำสั่งล้างบางของพระเจ้าที่ต้องการจะให้มนุษย์ทุกคนบนโลกมองเท่งเพราะอยู่ไปก็หนักโลกเปล่าๆมันก็ดีนะเพราะกูก็เบื่อโลกแล้วเหมือนกันและเรื่องราวการต่อสู้ของพ่อหนุ่มตกสวรรค์ที่ต้องมาต่อสู้กับอำนาจของพระเจ้าจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอสงครามเทวาล้างนรกอ้าวก็ไหนบอกว่าจะล้างโลกและทำไมหนังมันชื่อล้างนรกวะให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำบริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที 5 วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360
သတိပေးချက်အောက်ပါအပိုင်းတွင်ရုပ်ရှင်အတွက်နှောင့်ယှက်မှုများပါရှိသည်။ပြီးတော့အချက်အလက်တွေအားလုံးကိုရုပ်ရှင်ထဲကယူထားတယ်။သတင်းအချက်အလက်မမှန်ရင်မမှန်တာလူလောကကြီးထဲကဒါမှမဟုတ် Wikipedia နဲ့မတူဘူးလားဒါမှမဟုတ်ကျောင်းသုံးစာအုပ်တွေအားလုံးကိုတောင်းပန်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ရုပ်ရှင်ကိုဖောက်ဖျက်ဖို့လားတာပါသမိုင်းကိုလူတိုင်းဖတ်ဖို့လားတာမဟုတ်ဘူး။
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่อัครทูตสวรรค์นามว่าไมเคิลที่ได้รับคำสั่งจากพระเจ้าให้ลงไปล้างบางมนุษย์เพราะพระเจ้าสิ้นศรัทธามนุษย์จากเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆที่มนุษย์ทำกับเผ่าพันธุ์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นสงครามการก่อการร้ายหรือการกระทำต่างๆที่ไม่ส่งผลดีให้กับเพื่อนร่วมโลกแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นบักไมเคิลกลับไม่คิดที่จะสิ้นศรัทธาจากมนุษย์และคิดว่าควรจะให้โอกาสถึงแม้ว่าดูแล้วพวกมนุษย์ขี้เหม็นจะไม่สมควรได้รับโอกาสนี้ก็ตามซึ่งอัครทูตสวรรค์คนนี้ที่ชื่อเกรเบียลก็รู้ว่าบักไมเคิลไม่โอเคกับคำสั่งของพระเจ้ามันก็เลยบอกกับบักไมเคิลว่าอย่าเห่อเพราะถ้าขัดขืนคำสั่งมึงจะต้องโดนลงโทษอย่างหนักแน่นอนแถมตอนนี้เหล่าฝูงน้องหมาติดปีกจากสวรรค์ก็กำลังมุ่งหน้าไปยังโลกเพื่อจะไล่ส่งมนุษย์ขี้เหม็นให้หมดสิ้นรับรองว่ายังไงยังไงโลกจะต้องสะอาดสะอ้านและไร้ซึ่งมนุษย์แน่นอนฟันธงแต่ถึงจะรู้แบบนั้นบักไมเคิลก็ไม่สนใจคำสั่งและเธอเปิดเปื้อนและตัดสินใจตัดปีกของตัวเองพร้อมกับลงมาบนโลกมนุษย์เพื่อจะช่วยมนุษย์ต่อสู้กับอำนาจของพระเจ้าแบบที่ไม่มีพลังอะไรมาสู้เลยสักอย่างนั่นก็เพื่อจะให้พระเจ้ารู้ไปเลยว่าเขาจะสู้แบบหลังชนฝาในนามของมนุษย์ตาดำๆซูเปอร์ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังตามมาที่ร้านอาหารกลางทะเลทรายซึ่งอยู่ห่างไกลห่างไกลจากถิ่นที่อยู่ของมนุษย์ทั่วไปเป็นอย่างมากและเจ้าของร้านก็คือตาลุงคนนี้เขามีชื่อว่าบ๊อบส่วนคนนี้ก็คือลูกชายของตาลุงเขามีชื่อว่าจิ๊บโตเกียวดีฟและแม่สาวคนนี้ก็คือสาวเสิร์ฟประจำร้านเธอมีชื่อว่าชาลีเรียกสั้นๆว่าน้องลีส่วนคนนี้ก็คือพ่อครัวประจำร้านเขามีชื่อว่าชาวแต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะตอนนี้ก็มีลูกค้ามานั่งตีแงกอยู่ในร้านเนื่องจากรถดันมาเสียตรงนี้พอดีคนเป็นผัวชื่อเบอร์ตันคนเป็นเมียชื่อเคสส่วนลูกสาวสุดน่ารักชื่อออเดย์เรียกสั้นๆว่าน้องเดย์แต่ยังก่อนยังไม่หมดแค่นั้นเพราะจู่ๆพ่อหนุ่มคนนี้ที่ชื่อไข่กระดันขับรถหลงเข้ามาที่ร้านแห่งนี้ด้วยอีกคน รวมๆแล้วตัวละครของหนังเรื่องนี้มี10คนพอดีพากผิดพากถูกแน่กูงานนี้ซึ่งแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่มีปัญหาของตัวเองเริ่มจากตะลุงบ๊อบเจ้าของร้านที่ก่อนหน้านี้ติดน้ำเก๊กฮวยอย่างหนักเพราะโดนเมียทิ้งเนื่องจากมาสร้างร้านอาหารไกลผู้ไกลคนและที่เขามาสร้างร้านอาหารตรงนี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีประกาศว่าจะมีการสร้างห้างสรรพสินค้าแถวนี้บักบ๊อบก็เลยรีบมาสร้างร้านอาหารเพื่อเป็นการรองงอกขึ้นมาของห้างแต่รอแล้วรอเล่าห้างมันก็ไม่งอกขึ้นมาคุณเมียก็เลยรับบ่ได้และตัดสินใจทิ้งมันกับลูกไปทันทีบ้าหรือเปล่าวะมาสร้างร้านอาหารกลางทะเลทรายและคนที่ดึงบักบ๊อบขึ้นมาจากความเศร้าก็คือบักจิ๊บลูกรักแต่บักจิ๊บก็มีปัญหาหัวใจเนื่องจากมันหลงรักน้องลีเด็กเสิร์ฟแต่น้องลีก็ไม่ได้รักมันแถมตอนนี้เธอยังท้องแก่8 เดือนโดยที่เธอก็ไม่ได้บอกว่าใครคือพ่อของเด็กและก็ไม่ได้บอกว่าเธอไปสวายแกกับใครมาเขาเรียกว่าแอบแซบจนท้องแต่ถึงจะไม่รู้ว่าใครคือพ่อของเด็กบักจิ๊บก็ไม่สนและบอกว่ามันจะยอมเป็นพ่อของเด็กถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกของมันก็ตามถือซะว่าซื้อ1แถม1แต่น้องลีก็บอกว่าบ่ได้เพราะมันไม่ใช่ลูกของมึงมึงจะมารับผิดชอบหาพระแสงอะไรเอากะว่าจะเท่สักหน่อยส่วนบักเบอร์ตันเจเคสและน้องเดย์ก็มีปัญหากับชีวิตเหมือนกันเพราะไอ้สองตัวนี้มีปัญหากับน้องเดย์ลูกรักเนื่องจากน้องเดย์ชอบก่อปัญหาไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่บ้านน้องเดย์ก็จะสร้างปัญหาได้ทุกเวลาทำให้ไอ้สามตัวนี้ต้องกระเตงย้ายที่อยู่ไปมาเพราะต้องหาโรงเรียนใหม่ๆให้น้องเดย์เรียนถึงครอบครัวจะรวยแต่ก็ต้องซวยเพราะลูกส่วนคนที่มีปัญหาคนสุดท้ายก็คือบักไค Fast and Furious ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการหย่าร้างและกำลังจะไปขึ้นโรงขึ้นศาลเพื่อแย่งสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกแต่ตอนนี้ก็ดันขับรถหลงทางและมาติงแงกอยู่ที่ร้านนี้ด้วยอีกคนตอนนี้มันส่วนรวมของคนมีปัญหาชีวิตชัดๆและในขณะที่เหล่าคนมีปัญหากำลังมึนงงกับการใช้ชีวิตจู่ๆทีวีในร้านก็ไม่มีสัญญาณส่วนโทรศัพท์ก็ใช้การไม่ได้แถมจู่ๆก็มีลูกค้าแวะมาเพิ่มอีกคนซึ่งมันก็คือยายแก่คนนี้ที่แข้งขาไม่ค่อยจะดีและก็เดินไม่ค่อยจะได้เพราะความแก่งำเหงือกแต่ถึงจะแก่งำเหงือกสักขนาดนี้ยายแก่ก็ยังปากดีด่าว่าน้องลีที่ท้องโยแต่ไม่รู้ว่าผัวอยู่ไหนทำให้น้องลีไม่พอใจและเดินหนีเข้าครัวไปในทันทีอยู่ดีๆก็โดนด่าแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะยายแก่ปากปีจอก็ด่าว่าบักเบอร์ตันและเจเคที่ไม่สามารถสอนให้ลูกสาวเป็นคนดีได้ทั้งที่ไอ้สองตัวนี้ก็ไม่เคยรู้จักมักจีกับยายแก่มาก่อนทำไมมึงรู้ดีจังวะทำให้บักเบอร์ตันไม่พอใจและเดินเข้ามาหายายแก่เพื่อจะให้ยายแก่ขอโทษเพราะไม่อย่างนั้นมึงโดนกระทืบแน่ถึงจะแก่แต่กูก็ไม่สนแต่ก็ยังไม่ทันได้กระทืบจู่ๆยายแก่ก็งับคอของบักเบอร์ตันทำให้มันต้องร้องจ้าเพราะฟันของยายแก่โคตรจะคมเหมือนกับฟันของปลาฉลามแม่งงับคอกูเฉยเลยแถมจู่ๆยายแก่ที่ขาแข้งไม่ดีก็คลานยิกๆขึ้นไปบนฟ้าอย่างกับจิ้งจกตุ๊กแกทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยสักนิดทำให้ทุกคนพากันตกอกตกใจเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นใครคลานขึ้นไปอยู่บนฟ้าแบบนี้มาก่อนแม่งสไปเดอร์แมนชัดๆแต่ยายแก่ก็ร่าเริงได้ไม่นานมันก็โดนบักไคควักปืนออกมายิงและตายห่าแบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นกูไม่ชอบคนแก่จากนั้นทุกคนก็รีบพาบักเบอร์ตันมาขึ้นรถเพื่อจะพามันไปหาหมอก่อนที่จะตายห่าจากการเสียเลือดแต่ก็ไปได้ไม่กี่เซนติเมตรจู่ๆพายุฝูงแมลงวันก็บินมาถล่มใส่รถคันนี้ทำให้พวกเขาทุกคนพากันร้องวีดวายและรีบกลับมาที่ร้านอาหารเหมือนเดิมใครจะไปได้แมลงวันเยอะสักขนาดนั้นและพอฝูงแมลงวันบินผ่านไป จู่ๆก็มีรถตำรวจมาที่นี่และคนที่ขับมาก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะมันคือบักไมเคิลเทวดาตกสวรรค์แต่คนพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าบักไมเคิลคือใครเพราะเพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรกบักบ๊อบก็เลยบอกให้บักไมเคิลยิ้มแยกเขี้ยวให้ดูหน่อยนั่นก็เพื่อจะเป็นการเช็คว่ามันมีฟันแหลมๆเหมือนกับยายแก่คนเมื่อกี้หรือเปล่าฟันแม่งโคตรเหลืองจากนั้นบักไมเคิลก็แจกปืนให้กับทุกคนพร้อมกับบอกว่าไอตัวที่พวกมึงเจอเมื่อกี้มันกำลังจะแห่กันมาอีกเพราะฉะนั้นมึงทุกคนจะต้องช่วยเหลือตัวเองตัวใครตัวมันซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนต้องมึนงงและสับสนอย่างแรงแต่ถึงจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรพวกเขาก็ช่วยกันเอาของมากันตามประตูและหน้าต่างเพื่อจะตั้งป้อมรอรับแรงกระแทกจากสิ่งที่พวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออีหยังวะสู้มันแบบงงๆนี่แหละและก็เพียงเวลาไม่นานจู่ๆก็มีรถไอติมขับตรงมาแล้วก็นั่นแหละครับคนขายไอติมมันก็กลายร่างและยืดตัวเองเหมือนกับผีเปรตเพราะแท้จริงแล้วไอ้คนประหลาดพวกนี้ก็คือเหล่าทูตสวรรค์ที่มาเข้าสิงร่างของมนุษย์เพื่อจะมาไล่สวบมนุษย์ที่ตอนนี้เหลือเพียงแค่กลุ่มสุดท้ายของโลกใบนี้แต่คนพวกนี้ก็ไม่ยอมและสาดลูกกระสุนใส่ทูตสวรรค์เลอะเทอะทำให้มันตายห่าไปได้อย่างง่ายดายแม่งเป็นถึงทูตสวรรค์เราก็นึกว่าจะมาแบบเท่ๆแต่ดันทำตัวอย่างกับผีซอมบี้ทำไมมันทุเรศจังวะแต่ความทุเรศทุรังก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะเหล่าทูตสวรรค์เวอร์ชันซอมบี้ก็พากันแห่มาที่ร้านอาหารดวงซวยแห่งนี้และตายห่าแบบทุเรศทุรังกันไม่หยุดไม่หย่อนความทุเรศแบบต่อเนื่องซึ่งการแห่กันมาแบบไม่ขาดสายก็ทำให้บักเบอร์ตันที่กำลังพังงาบพังงาบโดนจับตัวไปหนึ่งคนและพอได้ตัวบักเบอร์ตันพวกมันก็พากันล่าถอยและหายไปกับความมืดซะอย่างนั้นสงสัยจะไปวางแผนจากนั้นไอ้คนพวกนี้ก็พากันถามบักไมเคิลว่าเรื่องทั้งหมดมันคืออะไรมันเป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยจะได้บอกเพราะพวกกูโคตรจะงงบักไมเคิลก็เลยเล่าทุกอย่างให้ฟังแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันคือใครบอกแค่เพียงว่าที่มันมาที่นี่ก็เพื่อจะมาปกป้องลูกในท้องของน้องชาลีเพราะเด็กที่อยู่ในท้องคือสิ่งที่จะกำหนดว่าเผ่าพันธุ์ของมนุษย์จะได้ไปต่อหรือพอสำนี้ทั้งที่ความจริงน้องลีก็ไม่อยากมีลูกและก็ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกเลยสักนิดปวดหัวกับหนังจริงๆทำไมความเป็นความตายของเผ่าพันธุ์กูต้องมาอยู่ในเงื้อมือของอีนี่แต่ถึงจะบ่นไปก็เปล่าประโยชน์เนื่องจากความงี่เง่าของหนังมันก็ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะจู่ๆบักไมเคิลก็มาคุยกับบักจิ๊บและบอกว่าสิ่งที่ทำให้มันไม่หมดศรัทธาจากมนุษย์ก็คือบักจิ๊บน้อง love เนื่องจากบักจิ๊บเป็นเด็กดีที่สามารถทำให้เด็กพ่อเลิกน้ำเก๊กฮวยทั้งที่มันก็คือสิ่งที่สมควรทำอยู่แล้วและก็ยังเป็นคนดีดีที่ยอมจะรับเอาเด็กที่ไม่ใช่ลูกของตัวเองมาเป็นลูกทั้งที่น้องลีก็ไม่ได้รักมึงแต่มึงเลือกที่จะเข้าไปยุ่งย่ำในชีวิตน้องมันก็เลยทำให้กูรู้สึกชอบและคิดว่าที่มนุษย์สมควรจะได้อยู่ต่อก็เพราะว่าความดีแบบมึนๆของมึงแม่งหนังโคตรจะอีหยังวะคนดีๆบนโลกมีตั้งเยอะตั้งแยะแต่มึงกลับมาชอบไอ้นี่แค่คนเดียวกูละงงกับผู้กำกับจริงๆเช้าวันต่อมาเจเคก็ได้ยินเสียงผัวที่ร้องโหยหวนตะโกนอยู่ข้างนอกเพราะโดนจับไปเมื่อคืนซึ่งมันก็ทำให้เจไม่ทนและทำท่าจะออกไปช่วยบักเบอร์ตันผัวสุดที่ love แต่ตัวของบักเบอร์ตันก็ไม่ปกติเพราะมันเหมือนกับพร้อมที่จะบึ้มทุกเวลาจากพลังแปลกประหลาดของเหล่าทูตสวรรค์ที่เอามาใส่ในตัวของบักเบอร์ตันแต่เจก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวและรีบวิ่งทิ้งดิ่งไปหาผัวตัวบวมแต่ก็ยังไม่ทันได้ไปถึงจู่ๆบักชาวพ่อครัวก็วิ่งมาดึงเจเอาไว้ก่อนที่จะโดนผัวบึ้มบั้มซัมเบ้ใส่แต่ถึงเจจะรอดจากการบึ้มบั้มบักชาวพ่อครัวกลับไม่รอดเพราะโดนสะเก็ดบึ้มใส่กลางหลังและตายหาไปหน้าตาเฉยแม่งอยู่ดีๆก็ต้องมาตาย หลายชั่วโมงผ่านไป บักไคกับน้องเดย์ก็มาเข้าเวรกันบนดาดฟ้าเพื่อจะเป็นหูเป็นตาให้กับทุกคน และในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆก็มีรถมาจอดที่หน้าร้านเพื่อจะเติมน้ำมัน และทำท่าลุกลี้ลุกลนเหมือนกับว่าจะหนีอะไรมา แล้วก็จริงๆนะครับจู่ๆกลุ่มคนประหลาดก็พากันแห่มาล้อมรถดวงซวยคันนี้เอาไว้ บักไคที่เห็นว่ามีเด็กน้อยอยู่ในรถก็รู้สึกทนบ่ได้มันก็เลยรีบวิ่งเข้ามาชาร์จเพื่อจะช่วยเด็กน้อยคนนี้ให้รอดพ้นจากการโดนกระทืบแต่เด็กคนนี้มันก็ไม่ใช่คนปกติทั่วไปเพราะมันก็คือร่างทรงของบักทูตที่พร้อมจะงับคอคนดวงซวยเหมือนเดิมนั่นแหละครับบักไคก็โดนงับและตายหาแบบทุเรศทุรังไปอีกคนรอบนี้มาแบบเหนือเมฆแม่งคาดไม่ถึงเลยกูแต่น้องเดย์ที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ยอมและรีบทะเลอทะล่าลงมาจากดาดฟ้าเพื่อจะช่วยบักไคที่ตายหาไปแล้วทำให้น้องเดย์ต้องซวยเพราะวิ่งออกมาหาตีนเองทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ไม่อยากจะให้น้องเดย์ต้องมาตายโง่ตายง่าวพวกเขาก็เลยขอให้บักไมเคิลทำอะไรสักอย่างเพราะถ้ายังยืนดูอยู่แบบนี้น้องเดย์ไม่น่าจะรอดแน่นอนอ้าวมันเกี่ยวอะไรกับกูวะซึ่งบักไมเคิลที่โคตรจะเซ็งก็เลยต้องเข้ามาช่วยน้องเดย์ถึงแม้ว่าความจริงไม่อยากจะช่วยเลยก็ตามทำตัวเองทั้งนั้นแต่การที่ออกไปช่วยน้องเดย์ก็ทำให้เด็กเปรตคนนี้ได้จังหวะและโผล่เข้ามาจ้าเอ๋น้องชาลีพร้อมกับบอกว่าหนูอยากจะเล่นกับน้องที่อยู่ในท้องมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะแต่น้องลีก็ไม่โอเคและพยายามใช้ถาดเหล็กที่เอาไว้เสิร์ฟอาหารป้องกันการจ้วงแทงจากผีเด็กเปรตทำให้ผีเด็กเปรตพลาดโดนมีดที่ตัวเองใช้ในการจ้วงแทงบาดจนนิ้วขาดทำให้ผีเด็กเปรตตกใจและคลานหนีหายไปซะอย่างนั้นไปดีกว่ามีดบาดนิ้วแต่ความวุ่นวายก็ยังไม่จบแค่นั้นรอจะโจรน้องลีก็ปวดท้องจะคลอดลูกบักไมเคิลก็เลยให้น้องเดย์มาช่วยทำคลอดให้หน่อยทั้งที่เธอก็ทำคลอดไม่เป็นแล้วกูจะต้องทำยังไงวะแม่งโคตรงงแต่มันก็เหมือนจะไม่ยากนะครับเพราะเด็กก็โผล่พรวดและออกมาได้อย่างง่ายดายอย่างกับว่าอยากจะพุ่งออกมาตั้งนานแล้วไม่ต้องเบ่งให้เปลืองแรงแต่การเกิดมาของเด็กก็ทำให้ทูตสวรรค์ที่สิงอยู่ในร่างคนไม่สามารถที่จะทำอะไรเด็กคนนี้ได้คล้ายๆกับหนังพยายามจะสื่อว่าเด็กคนนี้คือบุตรของพระเจ้าที่อาจจะเป็นผู้นำสารเหมือนกับพระเยซูก็เป็นได้มาทรงนี้ก็ต้องเดาแบบนี้แล้วแหละแต่ถึงบักทูตที่เป็นร่างซอมบี้จะทำอะไรบ่ได้มันก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้เพราะบักไมเคิลก็บอกว่าตอนนี้บักเรเบียลอัครทูตแห่งสวรรค์กำลังจะลงมาที่นี่เพื่อจัดการเด็กทารกด้วยตัวเองเนื่องจากมันเกินอำนาจและขอบเขตของทูตสวรรค์กิ๊กก๊อกพวกนั้นแล้ว JK เมื่อรู้แบบนั้นก็เลยพาเหล่าพากอและตัดสินใจที่จะเอาเด็กน้อยออกไปข้างนอกเพื่อจะได้จบปัญหาและ happy ending กันสักทีจะสู้กันไปทำไมให้เปลืองแรงแต่บักไมเคิลก็ไม่สนและใช้ปืนยิงใส่ JK ทำให้ JK ตายห่าพร้อมกับการปรากฏตัวของบักเกเบรียลที่โคตรจะแสบตาสดๆมันช่างจ้าซะเหลือเกินแต่บักเกเบรียลก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงและทำการโจมตีแบบมั่วไอตัวใส่ใครก็ได้ที่อยู่ใกล้กับมันบักบ๊อบที่เห็นแบบนั้นก็สาดลูกกระสุนใส่บักเกเบรียลแบบไม่ยั้งแต่ลูกกระสุนกิ๊กก๊อกแบบนี้ก็ทำอะไรบักเกเบรียลไม่ได้เลยแถมยังใช้ปีกอันบักควายโจมตีใส่บักบ๊อบจนบักบ๊อบต้องบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถสู้ได้อีกต่อไปโดนทีเดียวรู้เรื่องเลยกูบักไมเคิลที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้บักจิ๊บรีบพาเด็กและก็น้องลีหนีไปซะเดี๋ยวทางนี้กูจัดการเองเพราะกูเอาอยู่สบายสบายชิวๆจากนั้นบักไมเคิลก็มายืนคุยกับเพื่อน love เกเบรียลเพื่อถ่วงเวลาให้บักจิ๊บแต่บักเกเบรียลที่อยู่กับบักไมเคิลมาหลายพันปีก็เหมือนจะรู้สึกเบื่อขี้หน้าเพื่อน love มันก็เลยเปิดฉากการโจมตีเพื่อจะได้จบปัญหาคาราคาซังที่ความจริงไอ้สองตัวนี้ก็ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนอยู่สงบสงบมาตั้งนานขอสู้กันบ้างจะเป็นอะไรไป แต่บักไมเคิลก็ไม่สามารถสู้ได้เพราะมันละทิ้งพลังไปพร้อมกับการตัดปีกทำให้บักไมเคิลต้องพ่ายแพ้และโดนบักเกเบรียลเพื่อน love ยำจนเละแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะบักเกเบรียลก็ใจจืดใจดำและตัดสินใจจ้วงแทงไอ้เพื่อน love ทำให้บักไมเคิลต้องตายห่าไปซะอย่างนั้นมึงเลือกเองนะแต่จู่ๆบักเกเบรียลก็ได้ยินเสียงแคกๆในครัวมันก็เลยเดินเข้ามาดูว่าใครกันนะที่ทำเสียงคอกแคกคอกแคกซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครเอ่ยเพราะมันก็คือบักบ๊อบที่ปล่อยแก๊สออกมาจากท่อและพยายามจะใช้ไฟแช็กจุดไฟนั่นแหละครับบักบ๊อบก็จุดไฟจนติดทำให้ร้านแห่งนี้ต้องบึ้มบัมซัมเบ้พร้อมกับบักเกเบรียลที่หนีไม่ทันเหมือนกันเมงเอ้ยโดนเต็มๆแต่การบึ้มแค่นี้ก็ทำอะไรบักเกเบรียลไม่ได้เพราะมันเป็นถึงอัครทูตแห่งสวรรค์จะมาตายแบบนี้มันคงจะกากเกินไปซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าบักเกเบรียลที่มึงจะโดนปิ้งย่างก็ต้องบินมาตามรังควานบักจี๊บที่อุตส่าห์ขับรถหนีมาตั้งนานแต่มันก็โดนตามมาเจอแบบโคตรจะง่ายซึ่งมันก็ทำให้เกิดความมวยตัวอีลุงตุงนางจากการตามไล่ล่าคล้ายๆกับหนังสัตว์ประหลาดที่พยายามจะเข้ามาแดกคนในรถกลายเป็นหนังสัตว์ประหลาดไปแล้วแต่มันก็ทำให้บักเกเบรียลต้องกลิ้งกันลุกกันลุกเพราะบักจี๊บมันเบรกกระทันหันแต่มันก็ไม่ต่างกันพอรถมันก็เสียหลักและยับยุยี่จนไม่สามารถใช้งานต่อได้ทำให้น้องเดย์ที่นั่งมาด้วยต้องตายห่าคารถเหลือแค่เพียงบักจิ๊บน้องชาลีและก็ลูกน้อยที่ยังอึดถึกทนและไม่ยอมตายสักทีจากนั้นไอ้สามตัวนี้ก็พากันปีนขึ้นมาบนเขาเพื่อจะข้ามไปยังเมืองที่อยู่หลังเขาลูกนี้แต่บักเกเบรียลที่ยังไม่ยอมลดละก็บินมารังควานในสามตัวนี้ไม่หยุดเพราะคำสั่งของบิ๊กบอสที่สั่งให้มาจัดการเด็กคนนี้แบบไม่มีความสมเหตุสมผลเลยสักนิดอะไรก็ได้ที่นายสั่งแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำตามพระประสงค์จู่ๆบักไมเคิลเซตของฟูก็โผล่มาทำให้บักเกเบรียลตกใจเพราะไม่คิดว่าบักไมเคิลเพื่อน love จะฟื้นมาจากความตายทั้งที่มันก็ทำตัวฝ่าฝืนคำสั่งแต่ดันฟื้นขึ้นมาแบบนี้โคตรจะงงมันเป็นไปได้ยังไงนี่และก็แน่นอนว่าบักไมเคิลในร่างของฟูก็สามารถต่อกรกับบักเกเบรียลที่ตอนนี้เขาจะสะบักสะบอมทำให้บักเกเบรียลต้องพ่ายแพ้ไปซะอย่างนั้นมึงดูสภาพกูด้วยและที่บักไมเคิลได้รับการอภัยจากพระเจ้าก็เพราะว่าเขาให้ในสิ่งที่พระเจ้าต้องมีก็คือความศรัทธาในตัวของมนุษย์ส่วนบักเกเบรียลก็พยายามทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการแต่พระเจ้าก็เหมือนจะผิดหวังกับบักเกเบรียลที่ลงมือสังหารบักไมเคิลเพื่อน love ทั้งที่มันก็ไม่ใช่พระประสงค์ทำให้บักเกเบรียลเสียอกเสียใจและรีบบินกลับขึ้นสวรรค์เพื่อจะไปฟ้องบิ๊กบอสก่อนที่บักไมเคิลจะไปถึงก่อนใครไปฟ้องก่อนได้เปรียบซึ่งหลังจากนั้นบักจิ๊บน้องชาลีพร้อมกับลูกน้อยก็ต้องใช้ชีวิตบนโลกใบนี้แบบที่ไม่หลงเหลือมนุษย์เลยสักคนนอกจากมันทั้ง3ตัวนี้แหละนั่นแหละครับน้องชาลีกับบักจิ๊บก็ต้องได้สแวกแกกันอยู่แล้ว 100% เพราะบนโลกมีมันอยู่แค่2ตัวจะไม่ให้สแวกแกกันและจะไปลงที่ใครสุดท้ายก็มีพระเอกนางเอกและเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ